แนนเอาส่งไหมน้องแนนคุยอะไรกับน้องหน่อยไหม เตรียมตัวกันยังไงเด็กๆ ถามใครอะถามใครใครนำหน่อย ดูซิใครจะมีแววเป็นพิธีกรบ้าง ผมเพิ่งไปเจอเด็ก2 เดือนเลยนะ ซันนี่พูดแล้วเราจะได้กลับป่ะ โอเคครับมา พูดเลยซันนี่พูดเลยไปเที่ยวกับพวกผมอะไรอย่างนี้
อ้าว อ๋อโอเคก็นะครับพวกเรา AF9 ทั้ง 12 คนนะครับก็ดีใจที่วันนี้ พวกคุณทุกคนนะครับตัดสินใจไปเที่ยวกับพวกเรานะครับรับรองว่าได้เสพสู่ความสุขกันอิ่มเอมกันแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่นั่งคันไม้คันโซ่หรือว่าคันอะไรก็ตามนะฮะ ก็พวกเราก็จะ มอบความสุขในทุกๆที่ทุกๆเวลาแล้วก็ ทุกๆมื้ออาหารเลยนะฮะผมรับรองว่าน้องๆของผมพี่ๆของผมเนี่ยดูแลพวกคุณเต็มที่แน่นอนนะครับเดี๋ยวกล่าวกันนิดหน่อยเอิร์ธบ้าง
เอิร์ธมั่งเอิร์ธมั่ง
อย่างนี้เลยเหรอ ก็อยากขอบคุณนะครับที่แบบว่า เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเพราะว่าตอนนี้เราก็ถือว่าเราได้เห็นกันแบบใกล้ชิดที่สุดแล้วเนาะตั้งแต่ออกจากบ้านมาเพราะว่าเราก็ไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันก็ขอให้ทริปนี้เป็นทริปแห่งความสุขแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่มาวันนี้ครับ คุณโจ คุณ
ครับ ผมก็ขอบคุณนะครับว่าที่ทุกคนไปด้วยกัน ก็อยากจะบอกว่ารับรองทริปนี้สนุกแน่ครับพวกผมก็จะทำ หน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับขอบคุณครับ
โอเคครับ สำหรับผมนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทุกๆคนนะฮะก็ คอยมีความรักให้พวกเราทุกคนแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกเราทริปนี้นะครับก็พวกเราสัญญาครับว่าจะดูแลทุกๆคนให้ประทับใจแล้วก็เจอกันทริปหน้านะฮะอย่าลืมนะครับผม <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
มีทริปหน้าแล้วเหรอ ค่ะทริปนี้ในทริปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นทริปที่เราจะมาแชร์ความสุขด้วยกันเนาะเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าทั้ง 12 คนแล้วก็ทุกคนในที่นี้จะไป มีความสุขในต่างแดน เป็นช่วงเวลาของความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลกันและกันนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขทุกวินาทีของพวกเราด้วยค่ะ
ไปนอนกับซุปตาไปนอนกับซุปตา
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะ ที่ไว้วางใจ AF9 นะคะ ที่อยากจะไปทัวร์กับพวกเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขตลอดทัวร์เลยค่ะ แล้วเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
ครับก็สำหรับก้องเองนะครับ ก็ถ้าทุกคนพร้อมที่จะสร้างความสุขสร้างประสบการณ์ดีๆนะครับ ผมนอกเหนือจากที่ประเทศของเราแล้วนะครับ ก็ไปสร้างความประทับใจดีๆที่เซี่ยงไฮ้ด้วยกันนะครับรับรองว่าถ้าคุณพร้อมเราก็พร้อมที่จะมีความสุขร่วมกันครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ร่วมไปเที่ยวกับพวกเราทุกๆคน แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้พวกเราทั้ง 12 คนจะมอบความสุข ความสนุกสนานให้เต็มที่เลยทีเดียวเพราะว่าสนุกสนานเต็มที่เราจะมีทุกสิ่งอย่างเลยเรียกได้ว่าเราเต็มที่มาก ทำอะไรเพื่อให้ทุกคนมีความสุขเรายินดีทุกอย่างนะครับ เจอกันที่เซี่ยงไฮ้ครับ
ค่ะสำหรับไบร์ทนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมทริปกับพวกเราทั้ง 12 คนครั้งนี้นะคะก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะให้แฟนคลับของทุกๆบ้านเนี่ยได้มารู้จักกันแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันก็รับรองว่าครั้งนี้เนี่ยได้ทั้งไปเที่ยวแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ได้รู้จักกันด้วยก็ยินดีที่ได้ไปเที่ยวกับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแฟนคลับจากทุกๆบ้านเลยแพทก็ดีใจมากเพราะว่าครั้งนี้ได้ไปเที่ยวพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตา 12 คน แล้วก็มีแฟนคลับไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกก็ สัญญาเลยค่ะว่าจะทำให้ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ ประทับใจแล้วก็จะดูแลนะคะเพราะ 12 คนก็จะดูแลพี่ๆแฟนคลับทุกคนอย่างดีที่สุดค่ะ
แล้วก็โอ้ย ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ จะไปเที่ยวกับพวกเราทั้ง 12 คนแล้วก็ อยากให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆเดี๋ยวจะเป็นเหมือนคนพูดนะคะใส่ที่ปิดปากอยู่ตอนนี้ก็รับรองว่ามินิคอนเสิร์ตของพวกเรามีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
ก็ผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ ตัดสินใจมาเที่ยวกับพวกเราก็พวกเราตัดสินใจมา ก็สำหรับผมเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ตื่นเต้นกับทริปนี้มาก อยากที่จะไปร่วมสนุกกับแฟนคลับทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไปสนุกกันได้เลยครับ
ก็สำคัญนะฮะเวลาไปเนี่ยอย่าลืมแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราไปเจอมุมไหนที่สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านเรากำลังดูอยู่เนี่ยก็บอกอีกบ้านด้วย ว่าตรงเนี้ยเฮ้ยสวยนะ มากันเล่นพงเล่นไพ่ก็อย่าลืมชวนนะฮะก็อยากเล่นด้วยคุณเล่นนะฮะ ก็อย่าลืมแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่าผมว่าสมมติไปเที่ยว2 ชั่วโมงเนี่ยเดินกันไม่ครบทุกคนหรอฮะมันก็ต้องมีบางจุดที่คนยังได้เดินหรือว่ากลุ่มหนึ่งได้เดินก็แบ่งๆกันถ่ายรูปมาฝากกันด้วยเราผมมาแชร์กันนะฮะขอบคุณครับ
โอ้โห จริงๆฟังจากน้องพูดเนาะอยากจะไปรถบัสคันเดียวกันหมดเลยนะ นะครับถ้าเป็นไปได้เพราะน้องๆก็คงไม่อยากให้แบ่งแฟนคลับเนาะเวลาไปเที่ยวก็อยากให้ทุกคนเจอก็ทักทายกันถ่ายรูปร่วมกันเชิญได้นะครับ4 5 วัน 3 คืน5 วัน 3 คืน
ยังกำลังจะเริ่ม
ที่เราออกจากสุวรรณภูมิจนกระทั่ง
นิดนึงนิดนึง
ไปถึงเซี่ยงไฮ้และจนกระทั่งกลับมาสุวรรณภูมิอีกรอบหนึ่ง
เออต้องมาสแตมป์ไอ้หน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ยังไงก็ได้เจอน้องทั้ง12คนที่ไหน
มาสแตมป์ให้ทิ้ง เออเออ
ในต่างแดนที่เราไปเที่ยวกัน
เออเออใกล้ละมาเลยมารอให้ไปสแตมป์ก่อนก็ได้สแตมป์ที่อีกข้างหน้างานอ่ะ
ทุกคนยินดีที่จะถ่ายรูปร่วมกับทุกคนอยู่แล้ว มาบอกได้มาสะกิดได้
น่าจะมี
พี่ๆที่เป็น
staff อยู่อ่ะบอกสแตมป์
AR ทุกคน เป็นไกด์
จอดรถว่าพี่เขาอยู่ข้างในเนี่ย
จากประเทศไทยไปหรือไป
โอเคนะเดี๋ยวเจอกัน
local ที่นู่นเราก็จะมีไกด์ด้วยถูกไหมครับดังนั้นบอกได้ทุกคนเลยครับอยากถ่ายกับแคทอยากถ่ายกับไอซ์อยากถ่ายกับใครที่ไม่ใช่แฟนคลับสมมุติเป็นแฟนคลับโซ่อยากถ่ายกับคนอื่นได้เลย ทุกๆคนยินดีนะครับยังไงไปเจอกันก็อยู่บนเรือก็อย่าไปอยู่ที่เดียวกันนะครับ อันนั้นผมกลัวที่สุดเลยครับ
ยัง
เดี๋ยวเราจะมาจุดให้อยู่นะครับ ผมก็หมดแค่นี้ถ้าไม่มีใครถามอะไรผมก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ยุติการ มาเจอกันในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ แดนเขาแลกเงินไหม มาไหม ครับ สามทุ่มครึ่งสุวรรณภูมิโลดี